ชีวิตชายชาตรีเอามาซัก โอ้โหกางเกงในให้เมีย ใครโทรมาอีกวะคนจะซักผ้าไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยเมียกูเองสวัสดีจ้า
ฮัลโหล ตอนนี้ฉันอยู่หน้าวัด ได้เลขเด็ดมา ที่วัดไม่มีเลยแกไปซื้อให้หน่อย เลข 007
อ๋อได้จ้ะเดี๋ยวเขาซักผ้าเสร็จแล้วเขาไปซื้อให้
ออกไปซื้อตอนนี้เลย ถ้าซื้อไม่ได้แกตายแน่
อุ้ยจ้าจ้า คิดเหรอว่าชายชาตรีอย่างฉันเนี่ยจะยอมทำให้เธอง่ายๆ ใช่ใช่ไหม ชัดโอ้ย อุ้ย โอ้ย ถ้าซื้อไม่ได้จะตายแน่ ป้า007ครับ
007
ใช่
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มี007เหรอ
ไม่มี007
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรกันเนี่ยไอ้
คนตีกันจ้า
โอ้ยเดี๋ยว มึงลืมมีด
ถ้าซื้อไม่ได้จะตายแน่
ไม่ ยังตายไม่ได้ ไม่ออก
พรุ่งนี้รวยจ้า รางวัลไหมพี่
007มีไหม
หาเลย
007นี่ไง007เอามา007กู
เอาไปแล้ว
แค่ซื้อลอตเตอรี่ยังเหนื่อยขนาดเนี้ยให้ลอตเตอรี่มังกรฟ้าช่วยคุณเถอะ ทางเลือกใหม่เพื่อโอกาสเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ซื้อที่ไหนก็ได้ เพียงคลิกเลือกเลขที่ต้องการ จากนั้นก็รอลุ้นรางวัลได้เลย ลอตเตอรี่มังกรฟ้า ซื้อง่าย ขายคล่อง ลองเลย